นี่จะใช้เครื่องเลื่อยอซอนะครับตัว Track saw อซอถ้าเกิดว่าซื้อมาครั้งแรกเลยเนี่ยเราถอดตัวนี้ออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ถอดออกไปเลยตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบว่า เขาจะบังคับให้ว่าเราถอยหลังไม่ได้นะครับแต่ถ้าเราถอดไปเราจะเลื่อยเราจะถอยหลังได้ แล้วก็ ตั้งลูกเบี้ยวเนี่ยครับไขลูกเบี้ยวให้แน่นให้ตัวเครื่องเนี่ยกระชับกับตัวราง นะครับให้มันกระชับนะครับไม่ใช่หลวมก็แก๊กก็แก๊ก เสร็จแล้วก็ตั้งตัวใบ option ตรงใบนี้ครับใบโผล่เนี่ยก็คือปรับไม้สุดเลย เดี๋ยวใบมันจะโผล่แค่เราจะเฉือนแค่ตัวยางสีดำออกนะครับ เราผลักตัวนี้ไม้สุดเลยนะครับ option ตัวล่างสุด มันก็จะหมายถึงว่า ตัวใบเนี่ยจะโผล่มาน้อยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะกรีดยางที่เขาให้มาเกินนะครับ ก่อนจะเอาเลื่อยลงกับชิ้นงานก็ให้รอจังหวะหน่อยเพราะมันจะมีความเฉื่อยในเรื่องของตัว soft start ให้ soft start เนี่ยให้เครื่องมันเดินรอบขึ้นมาเต็มที่ก่อนนะครับแล้วค่อยกดใบเลื่อยลงไป อันนี้นะครับ เราก็จะได้แนวของยางเส้นริมเนี่ยเวลาที่เราไปตัดชิ้นงานก็เอาเส้นเนี่ยไปทาบกับตัวชิ้นงานเลยแล้วก็ตัดได้ นี่ก็เป็นวิธีเบื้องต้นในการเซตเครื่องครับก็มีแค่นี้ครับ
สัมพันธ์กันด้วยไหมครับอาจารย์ระหว่าง รางกับเลื่อยต้องเป็นคู่กัน ถ้าสลับรางสลับเลื่อยกัน
ถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกันไม่เป็นไรระยะมันเท่ากันแต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยมันของมากิต้าเนี่ยมากิต้าใส่ตัวนี้ได้แต่ระยะระหว่างใบอ่ะ อาจจะไม่เท่า ถ้าเอามากิต้ามาใช้กับรางตัวนี้นะก็ต้องเอารางเนี้ยไปใช้กับเครื่องมากิต้าเลย เพราะมากิต้าใส่ร่องใส่อะไรได้หมดเหมือนกันทุกอย่างอ่ะมีร่องมีอะไรเหมือนกันหมดแต่ว่าระยะเนี่ยระหว่างใบเลื่อยอ่ะมาถึงตัวร่องรางมันของมากิต้าของเนี้ยอาจจะไม่เท่ากันไง
แต่ละร่องมันใช้กันได้
ใช่ถ้าใช้ของมันก็ถ้าตัวเนี้ย เอามากิต้ามากรีดอ่ะก็ไปใช้ของมากิต้าเลยประมาณอย่างนั้น